เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เราได้ ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่นะ ในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ น่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ ทำให้เราได้ เป็นเครื่องเตือนนะ เป็นเครื่องเตือน ทำให้เราได้คิดอะไรบางอย่างนะ คือวันที่5 ธันวาที่ผ่านมา มีหมอหนุ่มท่านหนึ่ง ชื่อคุณหมอกฤษไทย ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ คุณหมอกฤษไทยนี่ เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งปอด อายุยังไม่มากนะอายุ28 ปี เรียนจบมา เป็น หมอ เพิ่งจบใหม่หมาดๆนะ ตั้งเพจมาเพจหนึ่ง ชื่อว่าเพจ ก็สู้ดีวะ ตอนแรกเขาก็ เราบรรยายถึง ความ ในการ ดำเนินชีวิตนะ ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นยังไงเป็นเด็ก ตั้งใจเรียนขยัน เป็นคนที่ ชีวิตนั้นก็อยู่ตามทำนองคลองธรรม ไม่ได้ กินเหล้าเมายาสูบบุหรี่อะไรนะ จนเรียนจบ มาเข้าม.ปลายเข้ามหาลัยมาจบหมอมานะแล้วก็ชีวิตก็กำลังเจริญรุ่งเรือง ตัวเองก็กำลังจะแต่งงาน คบกันกับแฟนสาวมา กำลังจะแต่งงาน แล้วก็บทสุดท้ายนี่ก็เขียนส่งท้ายไว้ว่า ผมเป็นมะเร็งปอด ระยะสุดท้าย ซึ่งก็ หลายคนเนี่ยก็ ให้กำลังใจนะ ไปแชร์ ประสบการณ์ต่างๆตั้งเพจก็สู้ดีวะขึ้นมา ประมาณปีที่แล้วนะ ได้ แทนที่จะไปจมกับ โรคกับความตายที่มันจะมาถึงเนี่ย ก็ได้มีการสร้างเพจมาให้กำลังใจแก่ผู้ที่กำลังท้อแท้นะ หรือไม่คนที่กำลังท้อแท้อยู่ก็สามารถไปตามอ่านได้นะ จนเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานี่ก็ คุณพ่อเนี่ยก็มาโพสต์นะ ว่า คุณหมอนี่ได้จากไปด้วย อาการอันสงบ ตอนงานแต่งเขาที่เขาแต่งนั้นก็แฟนก็รู้นะ ตัวเองก็รู้นะคนในร่วมงานก็รู้นั่นแหละ มันเป็น เรื่องที่ อุทาหรณ์ให้เราอย่างดีนะ ว่าชีวิตของคนเรานี่มันไม่แน่นอนนะ ไม่ได้สัมเรเทเมาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างประมาทเลยนะ เพียงแต่ว่ามาตรวจเจอ ทีเดียวเนี่ยก็เป็นโรคร้ายขึ้นมาแล้วนะ ลองคิดดูนะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอย่างนั้นบ้างนะป่วยเป็นโรคหนักบ้างนะ เรารู้ว่าชีวิตเรา มีชีวิตอยู่แค่ไม่นานนึงเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงนะ สิ่งที่วาดหวังเอาไว้ สิ่งที่เรา บอกว่ารอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ บางทีนี่ถ้าเรารู้วันตายรู้เดือนตายของเรานี่ มันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะเนาะ นั้นการที่เราไม่รู้วันตายไม่รู้เดือนตาย ปีตายของตัวเองเนี่ย บางทีมันก็เป็นเหมือนกับ มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย ผลดีคือทำให้เราไม่กลัว ไม่ตื่นตระหนกตกใจ ผลเสียก็ทำให้เราประมาทนะ ประมาทที่จะบางทีเราก็ผัดวันประกันพรุ่งนะ โดยเฉพาะสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้บอกรักพ่อแม่คนในครอบครัว การงานนั้นนี้ก็ยังไม่เสร็จอย่างนี้ นั้นถ้าเราเป็นเหมือนกับคุณหมอกฤษไทยขึ้นมานี่ คำเหล่านี้มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้ารู้ว่าตัวเองจะตายในเดือนไหนปีไหนนี่นะ มัน ต้องรีบเร่งทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำมันไม่ได้มีการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ได้มีการที่ต้องรีรอหรือว่าประวิง เวลาอะไรต่างๆหรือว่าการที่เรา โกรธคนโน้นเกลียดคนนี้นี่แหละ นะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะตายนี่ เราจะยังโกรธคนอื่นอยู่ไหม เราจะยังแบกความยึดติดถือมั่นอยู่ไหม เรายังจะทำอย่างนี้อยู่ไหม อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ ที่ดีอย่างหนึ่งว่าให้เรานั้นได้กลับมา หวนย้อนคิดนะ ถึงกับชีวิตของคนเราเนี่ย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนี่ เราก็เป็นเหมือนกับคุณหมอกฤษไทยนั่นแหละ ทุกคนนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้วันเวลา ตายของเราอย่างแน่นอนแค่นั้นเอง นะทุกคนนั้นนะมีโทษประหารกันทุกคนนะ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายเนี่ย แต่เราก็ทำตัวเหมือนกับเราจะไม่ตายนะ บางทีเราก็ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ อันนี้เรียกว่าอยู่อย่างประมาทนะ อยู่ด้วยความประมาท ซึ่ง ถ้าเราได้ติดตามอ่านเพจก็โซดีว่าเนี่ย เราก็จะได้รู้เรื่องราวเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายเลย ในชีวิตของคนบุคคลหนึ่ง ถ้าเรามองย้อนมาตัวเองนะ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้างนะ บุคคลในภาวะเช่นนั้น เราจะสามารถที่จะคิดแล้วก็ทำอย่างนั้นได้ไหม ในการที่ว่าให้ตนเองนั้นเป็น ตัวอย่างที่ดีอย่างนั้น บางทีมันก็เหมือนเป็นกับตลกร้ายเหมือนกันนะคนเรา ถ้าคนเราถ้าไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่เข้าใจ มันตลกร้ายตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะตาย เดือนไหนปีไหนนะ แล้วอะไรล่ะที่เราต้องทำนะพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าภรรยาที่ตนเองจะแต่งงานด้วยอย่างนี้ ทั้งๆที่ก็รู้นะ รู้ว่ามีชีวิตอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่เดือน ไม่กี่วัน ในงานแต่งนั้นที่มัน อบอวลไปด้วยความเศร้าหมอง และความเห็นอกเห็นใจนะ ซึ่งมันก็ผิดแปลก ในงานแต่งปกติใช่ไหมล่ะ ในงานแต่งปกติทุกคนก็จะมีความสุข มาอวยพรให้คู่บ่าวสาว มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาอวยพร ขอให้อยู่ด้วยกันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีร้านเต็มเมืองอะไรต่างๆแต่ในงานแต่งนั้นน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ ทุกคนไปนี่ รู้นะ รู้ว่าเจ้าบ่าวเนี่ย ต้องมีชีวิตอยู่แค่ไม่นาน นะแล้วเราจะไปอวยพรอะไรเขานะ ขอให้หายนะขอให้แข็งแรงนะมันก็ไม่ใช่ นะเพราะว่าเราหนีโลกอย่างนี้ไม่ได้ หนีความจริงความตายนี้ไม่ได้ นะผู้ป่วยเองก็คงได้แค่เข้มแข็ง นะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันสมบูรณ์อย่างนี้นะ ส่วนเวลาที่เหลือนะมันจะแค่อีก8วัน อีก10วันอะไรก็ตามเถอะแต่ว่าทุกวันทุก วินาทีเนี่ยมันคือคุณค่า นั่นเงื้อมมือของมัจจุราชนี่ท่านไม่ได้ มีข้อต่อรองนะ ไม่ได้ว่ามีเงินอยู่เป็นพันล้านเนี่ยแล้วซื้อ เวลาแค่1นาทีนี่ท่านก็ไม่ให้ นะอย่าว่าแค่1นาทีเลยแค่1วินาทีนี่ ยังไม่สามารถที่จะกระทำได้เลย เห็นไหมนี่คือคุณค่าของเวลาคุณค่าของชีวิตนะ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เวลาของ คนเราทุกคนนะมีคุณค่าทุกวินาที มีคุณค่ากว่าเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน เหล่านั้นมาก นะ เมื่อเรามองย้อนสิ่งเหล่านี้กลับมาแล้วเนี่ยมันจะได้คุณประโยชน์อย่างมากเลย กับสิ่งที่คุณหมอกฤษไทยนี้ได้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่พวกเรา แก่คนที่กำลังอยู่มีชีวิตอยู่เนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ ชีวิตบน โลก28ปีก็อาจจะไม่ช้าไม่นานนะ แต่ถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ ไม่มีเร็วไม่มีช้าหรอก มีความพอดีของมัน มีความ เป็นอย่างนั้นของมัน ในสิ่งนี้แหละมันมาเป็นเครื่อง เตือนเครื่อง สะกิดใจของพวกเรา ดังนั้นในชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดคือชีวิตที่ เราอยู่อย่าง สมบูรณ์ที่สุดนะ การ อยู่อย่างดีที่สุดคือการที่จะเตรียมตัว ตายให้ดีที่สุด พระพุทธทาสว่าการตายที่ดีที่สุดก็คือการอยู่ให้มันดีที่สุดนะ นี่คือสิ่งที่ ผู้รู้ทั้งหลายท่าน ได้ตระหนักมา นี่เราจะอยู่ยังไงอยู่ให้ดีที่สุดเนี่ย ก็อยู่ทำหน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์นั่นแหละ อะไรที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยบางทีเรามันไม่มีเวลาที่จะไปรีรอนะ เรายังไม่ได้ บอกรักใครยังไม่ได้ ยกโทษให้ใครอย่างนี้ เรายังโกรธเกลียด หนังหน้าคนนั้นอยู่อย่างนี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายเลย ถ้าเราตายไปเนี่ย เราจะตายไปก็เพราะความโกรธเกลียดอย่างนั้นหรือ เราจะตายไปเพราะรอเวลาอย่างนั้นหรือ เราจะตายไป ด้วยการแบกความทุกข์ไปด้วยอย่างนั้นหรือ อันนี้มันไม่สมควรเลย นะไม่สมควรที่ เราได้เวลาอันมีคุณค่านี้มาเลย นี่แหละว่าการที่ เราอยู่ให้มันดีที่สุดเนี่ยคือ อยู่ด้วยความ เข้าใจธรรมชาติเข้าใจกระบวนการของธรรมชาติ อยู่ด้วยความ เห็นอกเห็นใจคนอื่น ให้โอกาสคนอื่น อยู่ด้วยความเมตตาต่อกัน หรือว่าอยู่ด้วยความที่ มันสละออก นะมันบางลงปงเป็นเย็นได้ และสิ่งเหล่านี้ต่างหากเป็นการอยู่ที่สมบูรณ์ที่สุด เมื่อเราอยู่สมบูรณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาเราจะตายเนี่ยมันก็สมบูรณ์นะ มันไม่ได้กลัวที่จะตาย ไม่ได้กลัวทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าพวกเราต่างก็รู้คำตอบก็ดีอยู่แล้วว่าเราก็จะเป็นเหมือนกับ คุณหมอกฤษไทยนี่แหละ แต่ว่าคุณหมอกฤษไทยอาจจะโชคดีกว่าเรานะ โชคดีกว่าเราตรงที่ว่าท่านรู้เดือนตายของตัวเอง นะรู้ว่ามันมาถึงแล้วนะ เคยมีการทดลองอย่างหนึ่งนะ เราลองไปทำดูก็ได้นะ ลองตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปส่องกระจกดูนะ แล้วก็ถามตัวเองว่า อีก7 วันเราจะตายเนี่ย เราจะทำอะไร นะ อีก7 วันจะตายเนี่ยเราจะ คิดอย่างที่เราจะคิดวันนี้ เหมือนอย่างวันนี้ไหม เราจะทำเหมือนอย่างที่เราจะทำอย่างเช่นวันนี้ไหม เราจะพูดเหมือนอย่างที่เราจะพูดเหมือนอย่างวันนี้ไหม ก็ถามตัวเองไป วันใหม่ก็ถามอีก อีก6 วันเราจะตายเนี่ย เราจะทำอะไร เราจะคิดพูดทำเหมือนอย่างที่เราจะทำ วันนี้ไหม ถามไปเรื่อยๆจนถึงวันที่1นั่นแหละ จนถึงวันสุดท้ายแล้ววันนี้ตื่นมาเอาเราจะตายวันนี้แล้วนะ เราจะตายแล้ววันนี้ เราจะทำอะไร ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอย่างนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พุทธเจ้าท่าน ทรงถามพระอานนท์ว่าอานนท์ เธอ ระลึกถึงความตายมากน้อยแค่ไหน พระอานนท์ก็ตอบว่า ระลึกถึงวันละ2 ครั้งวันละ3 ครั้ง ระลึกถึง ได้ ประมาณนี้อย่างนี้นะพระเจ้าว่าอานนท์เธอก็ยังประมาทอยู่นะ ก็ยังประมาทอยู่ เราไม่ใช่แค่นึกแค่ว่าเรา ตายทุกวันนะเราจะตายแต่มาเราจะตายนะ วันละครั้งสองครั้งนะ แต่ว่าความตายนั่นคือสิ่งที่เรา หรือว่าตถาคตนั้นนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจ เห็นไหม ไม่ใช่แค่ว่า วันนี้ อีก7 วันจะตายอีก6 วัน5 วันจะตายนะ แต่ว่าท่านให้ทรงระลึกถึงความตายนั้นทุกลมหายใจ แม้กระทั่งมรณานุสติก็เช่นกันนั่นคือการระลึกถึงความตายนี่แหละ ก็เป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐาน เป็นคอย ให้ใจเรามันสงบระงับลง โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นประเภทพุทธิจริต คนที่ฉลาดมากคนที่ได้เรียนรู้ได้ยินได้ฟังมาก หรือว่าจิตใจที่มัน ฟุ้งซ่านเห่อเหิม ทำโน่นทำนี่ไอ้โน่นก็ไม่ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำอย่างเนี้ย บางทีถ้าเราระลึกถึงความตายบ้างเนี่ย มันจะทำให้สิ่งเหล่านี้มันสงบระงับลง ก็จะพลอยทำให้ใจเรานั้นมัน ไม่ลิงโลด ไม่ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกันไปมากนัก มันเป็นเครื่องเตือนเราเมื่อเราระลึกได้อย่างนี้แล้วมันทำให้เราไม่ประมาท ไม่แน่ว่าชาติหน้าอาจจะมาเร็วกว่าวันพรุ่งนี้ก็ได้ มันไม่แน่นอนนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ มันมาคอยเป็นเครื่องเตือนเราตลอด แม้กระทั่งว่าร่างกายของเราก็เหมือนกัน เรา ทานข้าวดื่มน้ำ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะต่างๆอายุเริ่มมากขึ้นความเสื่อม ก็พลอยตามกันมา เรี่ยวแรงก็ถดถอยลดน้อยลงไป สิ่งเหล่านี้แหละมันมาเป็นเพื่อนเรา มาเป็นเครื่องเตือนเราว่ามันไปสู่ความจริงแล้วนะ ไปสู่ความ เสื่อมไปความสลายไปแล้วอย่างนี้ ให้ทำยังไงเราถึงจะอยู่อย่างดีที่สุดได้นะ อยู่อย่างดีที่สุดได้ก็ต้องอยู่อย่างไม่ประมาทนั่นแหละนะ อยู่ด้วยองค์มรรคนะอยู่ด้วย การดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง ด้วยความพอดี มีสัมมาทิฏฐินะมีความเห็นที่มันถูกต้อง ว่าเห็นว่าอะไรมันเป็นทุกข์อะไรมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ การที่เราโลภโมโทสันอยากได้ของเขา การที่เราไปอาฆาตพยาบาทมาตร้ายอย่างนั้น มันเป็นเหตุของความสุขหรือ ทำไมเราถึงแบกมันไว้ทำไมไม่ยอมปล่อยวางทำไมไม่ยอมที่จะ ทำตัวให้เล็กลง เรายังแบกมานะทิฏฐิอีโก้เหล่านั้นเอาไว้นะ มันเป็นสัมมาทิฏฐิตรงไหน เราก็ไม่ถามใจตัวเองนะ ก็ยังยอมที่จะ โกรธที่จะแบกที่จะหอบที่จะห้ามที่จะหิ้วเอาไว้นะ อย่างนั้นมันไม่ใช่การดำเนินชีวิตที่มันดีที่สุดแต่ว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเอง นะโชคร้ายกว่าคุณหมอกฤษไทยเยอะคนอย่างนี้นะ ไม่มีทางที่จะเห็นความสุขได้เลย นี่ข้อแรกนี่ก็ไปกันไม่รอดละแสดงว่าเราก็ทำหน้าที่กันไม่ถูกต้อง พอใจที่จะหอบยึดเอาความทุกข์เอาไว้ พอใจที่จะ ยึดมั่นถือมั่น เอาความทุกข์เหล่านั้นเอาไว้ เอาเหตุของความทุกข์เหล่านั้นเอาไว้ โดยที่ไม่ยอมที่จะปลดเปลื้องภาระเลย นะ นั้นถ้าเราดำเนินชีวิตไปในองค์มรรคไม่ได้ชีวิตที่มันสุขสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นไม่ได้เช่นกัน เราจะมาบ่นในภายหลังเลยว่า เรายังไม่ได้ทำไอ้โน่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำ รู้งี้ทำดีกว่าอย่างเงี้ยนะ รู้งี้โน่นนี่นั่นดีกว่าอย่างเงี้ย นะนี่ก็เพราะความรู้งี้นี่แหละ มันถึงไม่ได้ทำสักทีใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่คนเรามองข้ามนะ มองข้ามเพราะฉะนั้นนี่ ในเคสของคุณหมอกฤษไทยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ซึ่งทุกคนนั่นแหละก็จะเป็นเหมือนกับคุณหมอท่าน นะแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการเสียชีวิตของเขานี่ มันก็คือสิ่งที่เขามอบไว้ให้ สิ่งที่เป็นตัวอย่าง ใน การดำเนินชีวิตนะ แต่จะว่าไปแล้วก็ตั้งแต่พระพุทธเจ้าอะไรเป็นต้นมา ท่านทรงบรรลุ ตรัสรู้แล้วนี่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนิ่งดูดายนะ ตลอดพระชนทั้ง 45 พรรษานี่ก็ อยู่อย่างสมบูรณ์ทุกวัน กิจวัตร5อย่างไม่เคยขาดนะ การ ตรวจดูสรรพสัตว์ออกบิณฑบาต เทศนาสอนญาติโยมสอนพระสงฆ์ตอบปัญหาเทวดานะ กิจวัตรทั้ง5อย่างนะไม่เคยขาดสักวัน นะคืออยู่อย่างสมบูรณ์นะ ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ ทรง มีอานาปานสตินะเป็น วิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ นะการมีสติระลึกรู้อยู่ มันก็เท่ากับการที่เราระลึกถึงความตายทุกขณะจิตเหมือนกัน อันนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน คือการอยู่ด้วยความไม่ประมาท มันรวมลงหลักเป็นเรื่องเดียวกัน นะ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่เขาอยู่ให้เราเห็นเย็นให้เราได้สัมผัส มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะ เราไม่ควรมองข้าม ตอนนี้เราก็อาจจะเป็นเคสต่อไปก็ได้ ในเคสอื่นเขาก็ทำหน้าที่ของเขาสมบูรณ์แล้วนะ ต่อไปก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องเป็นเคส ตรงนั้นด้วย เป็นเคสในการที่จะ ต้องจากไปต้อง ดำเนินไปเดินทางต่ออย่างนี้ ในสังสารวัฏอันแสนยาวนานนี้ ดังนั้นนี่โชคดีของพวกเรานะ ที่เรายัง ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ว่าควรที่สิ่งที่ควรดำเนินนี่คือ อยู่ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ อยู่ด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยองค์มรรคนะ อะไรที่มันเป็นเหตุให้ความทุกข์เกิดอย่างเงี้ย ท่านก็ให้ละนะ อะไรที่เป็นให้เหตุให้เกิดความทุกข์ดับท่านก็เจริญให้เจริญให้ทำเยอะๆอะไรที่เป็น ทางดำเนินให้ทุกข์มันดับท่านก็ให้ นะพวกเราเจริญให้เดินมากๆนะ ให้เข้าถึงความดับทุกข์อย่างนี้ นะสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นข้อที่ เรานั้นได้ อยู่อย่างสมบูรณ์ อยู่อย่างสมบูรณ์ทุกวันชีวิตมันก็บริบูรณ์ทุกวัน ดังนั้นอยู่อย่างสมบูรณ์ อยู่อย่างมีประโยชน์สงบเย็นเป็นประโยชน์เนี่ย มันก็คือการเตรียมตัวตายที่ดี นะ การอยู่ที่ดีคือการเตรียมตัวตายที่ดีแหละ นี่แหละคือสิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลายท่าน ได้บอกกล่าวเราเอาไว้ให้เราได้ ดำเนินตามเนาะ ก็ฝากเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน